นางสาวรจนา ล้ำเลิศ เกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ภูมิลำเนาอยู่ที่ บ้านพุรวก ตำบลหนองกร่าง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ประวัติการศึกษา ศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านพุรวก อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหนองรีประชานิมิตร อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ ในระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนไทรโยคมณีการวิทยา จังหวัดกาญจนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่ง ครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนหนองรีประชานิมิตร จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขอนเทพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการรจนา ล้ำเลิศ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขอนเทพนม ได้รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษา โดยมุ่งพัฒนานักเรียน ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และเต็มศักยภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไป ทั้งนี้ยังเน้นการหยิบยื่นและให้โอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา และยังสนับสนุนส่งเสริมคณะคุณครูในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และได้รับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ท่านได้ร่วมมือกับคณะคุณครู นักเรียน และชุมชน ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองขอนเทพนม ในทุกๆด้าน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ยิ้มไหว้ ทักทาย ทุ่มเท เสียสละ จิตอาสา คือค่านิยมที่ท่านมอบไว้ให้แก่คณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองขอนเทพนม นำไปปฏิบัติตน โดยท่านได้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นแบบอย่างด้วยดีตลอดมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราชาวหนองขอนเทพนม คณะคุณครูและนักเรียน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้สร้างและพัฒนาทำให้เกิดการเรียนรู้และประสบการณ์ที่ดีงาม ในวาระนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้อำนวยการรจนาล้ำเลิศ และครอบครัว มีความสุข เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ส่วนพวกเราจะสืบสานเจตนารมณ์ของท่าน ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพด้วยการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพต่อไป
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ
ดูแลฉันไกลๆ เหมือนเราได้พูดกัน
เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน